สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาฝึก กระหนก 5 ตัวนะครับ ซึ่งพัฒนาจากกระหนก 3 ตัวนะครับ วิธีการ แบ่งลวดลายหรือว่าแบ่งตัวกระหนกหรือว่าตัวเหงานั้น คล้ายๆกันใกล้เคียงกัน แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย จากกระหนก 3 ตัวนะครับ มาวาดกันเลยครับกระหนก 5 ตัว เรามาทบทวนกระหนก 3 ตัวก่อนครับ โครงสร้างสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ตัวเหงานะครับ แบ่งตัวเหงาออกเป็น3ตัว1 2 3นี่คือกระหนก3ตัวนะครับแบ่งออกเท่าๆกัน จากตัวเหงาใหญ่กลายเป็นตัวเหงาเล็ก3ตัวนะครับ ถ้าเราจะแบ่งเป็นกระหนก5ตัวเลยก็ได้ เราจะแบ่งตรงนี้ ตัวเหงาข้างบนนี้ก็จะ แบ่งออกเป็น3ตัวนะครับ1 2 3 4 5นี่คือกระหนก5ตัวแต่ปัญหาก็คือ ดู กระหนก3ตัวข้างบนนี้ครับ ขนาดเล็กแต่ว่าตัวเหงาหรือว่ากระหนก2ตัวข้างล่าง ขนาดใหญ่ซึ่งไม่มีความสมดุลกัน นะครับจะขาดความสวยงาม นะครับฉะนั้นวิธีการปรับจากกระหนก3ตัวให้เป็นกระหนก5ตัวมีวิธีการก็คือเราต้องปรับขา ของตัวเหงาให้เล็กลงนะครับมาเริ่มกันเลยครับ โครงสร้าง สามเหลี่ยมมุมฉากไม่ใหญ่และไม่เล็ก หรือว่าไม่ผอมหรือไม่อ้วนจนเกินไปเอาพอดีพอดีนะครับ โค้งแรกครับขานะ เราจะเว้าเข้ามาตรงนี้ลึกหน่อยเพื่อที่ ทำให้ขาเล็กลงครับ เห็นไหม ขาเล็กลงแล้วครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งออกเป็น5ตัวนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็น3ตัวก่อนเห็นไหมครับส่วนขาเล็กลงแล้วครับ เห็นไหมเล็กลงแล้วครับพื้นที่ตรงนี้ตัวเหงาข้างบนตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็จะสามารถแบ่งเป็น3ตัวแล้วก็จะมี ความสมดุลกับข้างล่าง ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวข้างล่างนะตัวเหงาข้างบนใหญ่กว่าตัวเหงาข้างล่าง2ตัวนี้ เพราะว่าตัวเหงาข้างบน เราจะแบ่งออกเป็น3ตัวนะครับ เห็นไหมครับ1 2 3ทีนี้ก็มีความใกล้เคียงกันมากกว่าครั้งแรกที่ผมทำให้ดูนะเพราะว่าเราทำขาให้เล็กลงขนาดของตัวเหงาข้างล่างก็เลยเล็กลงตามนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสมดุลกับตัวเหงาข้างบนที่จะต้องแบ่งออกเป็น3ตัว ฉะนั้นเราก็จะได้โครงสร้างกระหนก5ตัวที่มีความสมดุลกันใกล้เคียงกันนะครับ เรามาใส่รายละเอียดกันเลยครับ ทีนี้เราก็ทำกาบ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับจากข้างล่างก่อนก็ได้ อันนี้บากใหญ่นะตรงนี้ครับ บากเป็นตัว S นะครับ เห็นไหม ใส่ไส้ไปเลยครับผมจะใส่ไส้แบบง่ายๆนะครับ แบ่งครึ่งนะครับ กระหนกตัวที่2ครับ สะบัดยอดครับ ออกจากโครงสร้างได้ แต่ไม่ให้เยอะจนเกินไปนะครับ เพื่อความสวยงามตามโครงสร้างที่เราได้วางไว้นะ บากเพิ่มเติมตรงนี้ครับ ใส่ไส้ครับ แบ่งครึ่ง ตรงนี้เราก็จะเพิ่มตัวเหงาเข้าไปตัวหนึ่งเป็นตัวคาบไว้นะครับ ม้วนหัวก็ได้ เพราะว่าเส้นมีความยาวจนเกินไปเราต้องแบ่ง นะครับ ตรงนี้เราก็ ลืมบากครับต้องบากให้ด้วย ตัว S ครับ เรียบร้อยครับ1ตัว2ตัว เรามาดูตัวบนครับเป็นตัวเหงาที่ใหญ่กว่าข้างล่างแต่เราแบ่งออกเป็น3ตัวนะรวมก็เป็น5ตัวครับ ไหนครับ ตรงนี้เราก็สามารถแบ่ง เป็นไส้หัวอย่างนี้ก็ได้ครับ จะได้ไม่น่าเบื่อกับหัวอย่างนี้นะ กาบครับ กาบก็มีไส้ แล้วก็มีบากด้วยครับ เรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้อาจจะคาบหลังตรงนี้อยู่นิดนึง ตัวนี้เราอาจจะสะบัดยอดเลยนะครับ อาจจะไม่ต้องมีเงี้ยงหรือว่าแง่งตรงนี้นะ หรือว่าหน่อนะครับ สะบัดยอดเลยครับจากแหลมแล้วเริ่มอ้วนมาตามโครงสร้างครับ นี่แล้วก็เพิ่มหน่อหรือว่าเงี้ยงหรือว่าแง่งนะครับ บากเลยครับ อาจจะม้วนหัวก็ได้ครับนี่ อีกวิธีหนึ่งนะ เติมเส้นไส้เข้าไปครับ เห็นไหมครับ ตัวข้างบนกาบครับ ใส่ไส้ก็ได้ไม่ใส่ไส้ก็ได้เพราะว่าพื้นที่เขานิดหน่อยนะครับนิดเดียวงั้นเราไม่ต้องใส่ไส้นะครับ โค้งแรกเส้นแรกต้องยาวนะครึ่งหนึ่งเลยครับเห็นไหม หน่อครับแล้วก็ยอดสะบัดครับ ขยายมาตามโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น จากบนเล็กมาข้างล่างเริ่มใหญ่ขึ้นครับ บากให้ด้วย เว้าเข้าไปตรงนี้เส้นโค้งตัวนี้ก็เว้าโค้งตามครับเห็นไหม นี่ก็เพิ่ม หน่อเข้าไปครับ เข้ามาในโครงสร้างเหมือนเดิมบากหนึ่งครั้งพอแล้วเพราะว่าพื้นที่ของเส้น ไม่ได้ยาวมากนะ ข้างบนอาจจะเป็นตัวเหงาซ้อนอยู่ข้างในครับไส้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ กระหนก5ตัวที่มีความสมดุลใกล้เคียงกันนะครับ เพิ่มกาบเข้าไปครับเป็นสีสันนะ แบ่ง กาบโดยการบากด้วยครับ ตอนนี้เราก็ได้กระหนก5ตัวที่มีความสมดุลมากกว่าที่เราแบ่งครั้งแรกผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนเราแบ่งครั้งแรกใช่ไหม ตอนเราแบ่งครั้งแรกครับ ขาเรา ใหญ่ปกติแต่ว่าตัวนี้ลดขาลงนะ แบ่งออกเป็น3ตัวเท่ากัน1 2 3มีขนาดใกล้เคียงกันพอเราจะทำเป็นกระหนก5ตัว เรามาแบ่งตรงนี้1 2 3 4 5 2ตัวล่างขนาดใหญ่เกินไป3ตัวข้างบนขนาดเล็กเกินไปนะครับเราก็แก้ปัญหาโดยการทำให้ขาเล็กลงครับตัวนี้ขาใหญ่ปกตินะขาสมดุลปกติครับแต่ว่าเราจะทำ5ตัวไงเราต้องเอาขาเล็กลงบีบขาให้เล็กลงเหมือนตัวนี้ครับทีนี้ความสมดุลก็จะใกล้เคียงกันแล้ว นะครับนี่คือ กระหนก 5 ตัวที่พัฒนาแบ่งตัวมาจากกระหนก 3 ตัวครับ ฝึกกันต่อเลยครับ ลุย